ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่านะครับผมในคลิปนี้นะครับผมคือว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างพิเศษมากๆอีกหนึ่งคลิปของผมเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมเราจะเข้ามาแนะนำแพ็กเกจนะครับของ Free Fire ที่ได้ร่วมมือกับ Dtac นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาแนะนำแพ็กเกจนะครับนี่นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าแพ็กเกจที่ผมจะเข้ามาแนะนำคือแพ็กเกจอะไรนะครับผมก็สามารถดูได้เลยนะครับผมในช่วงถัดไปนะครับผมเราจะพาไปดูว่าผมมีแพ็กเกจอะไรแนะนำจาก Dtac มาแนะนำบ้างนะครับผมแล้วก็แต่ละแพ็กเกจนะจะมีอะไรแจกบ้างครับผมซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Free Fire ได้ร่วมมือกับ Dtac นะครับผมแล้วก็ออกโปรโมชั่นนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแล้วในโปรโมชั่นนะครับผมก็จะรวมไปถึงมี skin ตัวละครด้วยมี skin ปืนด้วยมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับผมที่เอามาแจกนะครับผมจากการที่คุณเป็นลูกค้า Dtac นะครับคุณก็จะได้สิทธิพิเศษ วี ไอ พี เหล่านี้ นะครับผมมากกว่าบุคคลทั่วไปที่ใช้เครือข่าย ดี เอ เอส หรือว่าจะใช้เครือข่ายคูมูเนาะก็จะไม่ได้สิทธิโปรโมชั่นพิเศษที่ Free Fire ร่วมมือกับ Dtac นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นอะไรบ้าง นะครับผมมานี่เห็นไหมครับ ผมได้กล่องอะไรมาเนี่ย ได้กล่อง e-sport มานั่นเองนะครับผมมาใครที่อยากได้กล่อง e-sport แบบผมนะครับก็ไปดูในช่วงถัดไปนะครับว่าจะสามารถตามล่าได้ยังไงนะครับผมในส่วนของเกาะ e-sport ก่อนเนี้ยนะครับนะหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าสามารถตามล่าได้ยังไงหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวไปดูในช่วงถัดไปนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาแนะนำนะครับผมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ Dtac กันนะครับผมอ่านะครับผมก็แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ Dtac ที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมคือ โปรเสริมเล่นเน็ต Dtac นะครับเล่นเกม Free Fire นะครับผมฟรีไอเทมในเกมด้วยอ่านะครับ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับผมอ่านะครับในคลิปนี้ นะครับเราก็จะเข้ามาแนะนำแพ็กเกจนี้นั่นเองนะครับอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับว่า เขามีกล่องปืนนะครับผม เอ็ม พี สี่ สูงใหม่ จับปืนให้แบบเบิ่มๆเลยนะครับผมมานะครับก็จะมีแพ็กเกจอยู่หลากหลายแพ็กเกจด้วยกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจรายวันครับ รายสัปดาห์ครับหรือว่ารายเดือนนะเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูครับสามแพ็กเกจเลยนะครับว่ารายวันรายเดือนรายสัปดาห์เนี่ยมาต่างกันยังไงนะครับผมแล้วมีอะไรแจกบ้างนะครับซึ่ง คู่แพ็กเกจจะมีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมคือแพ็กเกจรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ครับจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็คือนี่ผมเห็นไหมครับว่าสามารถเล่นเกมฟรีนะครับผมสี่เกมฮิต นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเกม Garena Free Fire ครับไม่พอเกม อาร์ วี ด้วย Speed Drifter ด้วยหรือว่ารวมไปถึง Call of Duty ด้วยนะครับผมพูดง่ายๆคือสามารถเล่นเกมฟรีในเครือของ Garena ได้ฟรีทุกเกมเลย น่าสนใจมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหนึ่งวัน เจ็ดวันหรือสามสิบวันก็สามารถเล่นฟรีได้ทุกเกมเช่นเดียวกันเลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับผมที่เราสามารถสมัครแพ็กเกจเหล่านี้ได้นะครับผมคือวันที่สิบห้านะครับไปจนถึงวันที่สิบมกราคมปีหกสี่เลยนะครับผมหรือว่าปีหน้านั่นเองนะครับผมวันเด็กพอดีเนาะจบวันเด็กไปวันหนึ่งนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับมาดูแพ็กเกจแรกกันเลยดีกว่านะครับผมคือแพ็กเกจนี้ครับผมเล่นเกม Free Fire ความเร็วสูงสุดสามสิบวันนะผมลุ้นรับก่อนสุ่มนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมนี่อ่านะครับลุ้นรับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก่อนสุ่มนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีอยู่นะครับซึ่ง ระยะเวลาการใช้นานนะครับสามสิบวันราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นี่เห็นไหมครับยี่สิบบาทนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันยี่สิบบาทรายละเอียดก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับมาก็บอกราคาอยู่แล้วยี่สิบบาทนะเราสามารถลุ้นรับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ได้นะครับถ้าหากคุณอยากสมัครแพ็กเกจนี้นะครับผมคุณจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือครับผมอ่ากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือคุณนะ รหัสเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับสิบหลักนะครับของ ดี แคท นะเครือข่ายอื่นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับผมในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้นะครับผมเฉพาะลูกค้า ดี แคท เท่านั้นนะครับหลังจากที่คุณกรอกเบอร์โทรศัพท์ ดี แคท ของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณรอประมาณสองนาทีถึงสามนาทีครับไม่เกินนี้ครับจะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาเข้าที่โทรศัพท์คุณครับคุณก็กรอกรหัส โอ ที พี นะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับก็ไปอันเสร็จสิ้นในการสมัครแพ็กเกจนะครับอ่านะครับน่าสนใจไหม ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับแพ็กเกจถัดไปคือแพ็กเกจนี้นะครับผมมีก็ในความเร็วสูงสุดนะครับสามกิกนานหนึ่งวันนะครับผมฟรีไอเทม Free Fire ครับเนี่ยดูรับกล่องปืนนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมแล้วก็สกายเม็ดบอร์ดนะครับคืออันเนี้ยกล่องสุ่มนี้นั่นเองนะครับให้เราสามารถลุ้นรับได้นั่นเองนะครับระยะเวลานะครับหนึ่งวันห้าสิบบาทนะครับบางคนอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมนี้หนึ่งวันเสียเสียห้าสิบบาทนี่สามสิบวันทำไมเสียยี่สิบบาทระบบผิดพลาดหรือเปล่าครับในส่วนนี้นะครับผมนี่เล่นเกม Free Fire ความเร็วสูงสุดครับนี่ได้แค่เล่นเกม Free Fire ครับที่สามารถเล่นฟรีครับแต่ว่าถ้าหากคุณเข้ามาเล่นเกมอื่นครับจะเสียค่าเน็ตนะครับหรือว่าดู YouTube ก็เสียค่าเน็ตของคุณเช่นเดียวกันเลยนะกากับแพ็กเกจนี้นะครับผมที่คุณสามารถเล่น Free Fire นะครับฟรีด้วยเนาะใช่ไหมนี่ก็หนึ่งความเร็วสูงสุดนะหนึ่งวันนะครับฟรีไอเทมอ๋อนี่ฟรีไอเทมเกม Free Fire ครับ แพ็กเกจนี้นะครับผมถามว่าเล่น Free Fire ฟรีไหม ก็ให้เราสามารถคลิกเข้ามาดูที่ในส่วนของรายละเอียดได้นะครับผมในนี้นะครับก็จะมีบอกข้อมูลนะครับว่ายังไงครับนี่มีรหัส item code นะหัวเลขฟรีนะเห็นไหมครับไม่เสียค่าเน็ตดู Free Fire อาร์ วี Speed Breaker Call of Duty พับ จี ฟรีนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีบอกชัดเจนเลยนะครับว่าเล่นอะไรได้บ้างก็ให้คุณคลิกเข้ามาดูนะครับผมนี่มีแพ็กเกจอีกก็ในความเร็วสูงสุดสิบกิกนะเจ็ดวันนะครับนี่มีหลายแพ็กเกจด้วยกันเลยเนาะที่คุณสามารถเข้ามาสมัครได้ซึ่งแต่ละแพ็กเกจก็จะมีกล่องสุ่มมีบัตรสร้างเกมมีอะไรให้ด้วยยี่แพ็กเกจนี้คุ้มมากๆมีกล่องสุ่ม skin ice wall นะครับ กล่องสุ่ม skin ปืนครับบัตรสร้างเกมครับผมสุดยอดมากนะครับก็ มาสมัครกันเยอะๆนะใครที่ใช้ซิม dtac อยู่แล้วก็มาสมัครโปรโมชั่นนี้ได้เลยครับหรือว่าใครที่ ไม่ได้ใช้ซิม dtac นะครับผมแล้วอยากจะมาสมัครแพ็กเกจนี้ก็ให้คุณไปเปิดซิม dtac มาหนึ่งซิมครับ แค่นั้นแหละนะครับที่ช็อปนะครับหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ซื้อซิม dtac มา ลงทะเบียนซิม สมัครใช้นานจบนายนิดเดียวนะครับอ่ะนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์นะครับผมเว็บไซต์นี้เนาะไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยละกันนะครับผมให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับสามารถเข้ามาทำการกดเข้าไปเพื่อสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมฝากไปด้วย
เป็นยังไงกันบ้างครับผมในแพ็กเกจที่ผมได้เข้ามาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมในช่วงที่แล้วครับเห็นไหมครับว่าแพ็กเกจ dtac โปรโมชั่นนะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเสียยี่สิบบาทนะครับเสียแค่ยี่สิบบาทครับเล่น Free Fire ฟรีสามสิบวันเลยครับผมไม่เสียค่าเน็ตครับแถมคุณจะได้กล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ด้วยนะสองกล่องครับเสียยี่สิบบาทโอ้ยคุ้มมากๆเลยนะแพ็กเกจนี้แนะนำให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับไปสมัครกันเยอะๆเลยนะแพ็กเกจนี้นะครับยี่สิบบาทหาที่ไหนไม่ได้ครับหาได้ในเกม Free Fire ครับผมอ่าน่าสนใจมากนะครับมาครับผมก็ก็ไก่ก็คลิปมานะครับผมเพื่อนๆจะเห็นผมนะครับว่าผมได้กล่องสุ่มมาใช่ไหมครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม e-sport นะครับนี่อ่านะครับเห็นไหมครับได้มาสองกล่องนะครับเพราะว่าก่อนนี้นะครับผมเพื่อนๆจะสามารถได้รับจากการที่สมัครโปรโมชั่นนะครับยี่สิบบาทนะผมยี่สิบบาทนะครับที่เล่น Free Fire ฟรีสามสิบวันหลังจากที่เพื่อนๆนะครับสมัครแพ็กเกจนั้นเรียบร้อยสมัครโปรโมชั่นนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็ สามารถ เข้ามากรอก item code เนาะน่าจะให้เป็น item code มานะครับผมกรอก item code นะครับผมหลังจากกรอก item code เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้รับกล่องสุ่มแบบผมนี่มาเลยนะครับผมกล่อง e-sport ครับภายในกล่องนี้นะครับผมก็จะมี skin ปืนนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมนี่สีแดงนะครับสีเขียวครับนี่อ่าเห็นไหมครับแบบเช่าเนาะเจ็ดวันด้วยนะครับผมแบบเช่าเจ็ดวันนะครับแล้วก็ยังมีพวกลูกแก้วผลึกคิดกั้นนะครับผมนี่เสกคิดกั้นนะผมเห็นไหมครับเครื่องตรวจจับแล้วก็แผงที่เสบียงนั่นเองนะครับผมนี่คือของรางวัลภายในกล่องนี้ครับซึ่งของรางวัลครับเขาจะเห็นว่ามันเกลือครับที่กินแล้วมันมันไม่เกลือเสมอไปนะเพราะว่าบางคนนะครับผมผมเคยเห็นแล้วนะบางคนนะครับผมกดสุ่มรอบเดียวครับก็ได้รับ skin ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ สีเขียวขาวนะครับนะนี่ผมพูดจริงนะผมเจอมาอยู่คลิปใครจำไม่ได้แล้วเขาก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี่แหละนะครับหลังจากสมัครแพ็กเกจเสร็จเรียบร้อยครับก็มาเปิดปุ๊บโอ้โหได้มาเรียบร้อยนะครับซึ่งนี่ผมก็ใจหายเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าผมเข้ามากดสุ่มนะครับผมจะได้รับ ถาวรหรือแบบเช่าเจ็ดวันหรือผมจะได้มาเป็นผลึกคิดกั้นหรือจะได้มาเป็นเศษคิดกั้นหรือว่าจะได้มาเป็นเครื่องกดจับหรือว่าแผงขี้เสบียอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมากดสุ่มให้ดูกันนะว่าผมจะได้รับอะไรนะครับผมในส่วนของแพ็กเกจนี้นะครับมาดูกันนะผมก่อนแรกครับ ปุ๊บ เอ้ยได้มาเป็นเครื่องกดจับนะครับผมหนึ่งอันนะครับอ่านะครับแต่ไม่เป็นไรครับขำๆไปนะ มากดรอบที่สองครับ โอ้โหได้อะไรมาเนี่ย รอบที่สองได้แผนที่เสบียงมานะครับผมมาเรียบร้อยครับสุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วสองกล่องนะครับผมก็เพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะใครที่อยากจะเข้ามาสุ่มนะครับ ก็สุ่มได้เลยนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะในแพ็กเกจโปรโมชั่น Dtac นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมน่าสนใจมากนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นมีทั้งรายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะผมคุ้มมากๆ มาสมัครกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ